ค่ะขอเชิญสาวงามหมายเลขสิบนะคะจะเป็นผู้ได้จับคำถามก่อนเชิญด้านหน้าค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ สาวงามหมายเลขสิบจับชุดคำถามค่ะ ค่ะตอนนี้คำถามก็ได้อยู่ในมือของพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสาวงามหมายเลขสิบได้คำถาม
ตั้งใจฟังดีๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ คุณคิดว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณคิดว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ
ค่ะสำหรับสิ่งที่น่ากลัวในชีวิตของหนูนะคะ ก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ ค่ะ หนูอยากจะบอกไว้ว่า ในเมื่อเรามีโอกาสได้ทำตามความฝัน เราก็ทำให้ถึงที่สุดค่ะ ถึงเราจะทำความตามทำตามความฝัน จนกว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขสิบค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะกับคำตอบของน้องกูลี่นะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตคือการไม่ได้ทำตามความฝัน ค่ะมาถึงสาวงามหมายเลขถัดไปค่ะน้องป๊อปค่ะสาวงามหมายเลขแปดค่ะเชิญจับชุดคำถามได้ค่ะ ขอเพิ่มเสียงของไมโครโฟนของ นางงามของเราด้วยนะคะจะได้ตอบได้ชัดเจนและท่านคณะกรรมการจะได้รับฟังอย่างชัดเจนค่ะ ในทุกวันนี้โลกเปิดกว้างในเรื่องเพศสภาพแต่ยังมีข้อจำกัดบางอย่าง คุณมีความคิดเห็นอย่างไร อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในทุกวันนี้โลกของเราเปิดกว้างในเรื่องของเพศสภาพแต่ยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ คนเราในโลกใบนี้มีเป็นแสนเป็นล้านคน แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเราทุกๆคนย่อมมีความคิดที่แตกต่างกันไป กับความคิดเห็นคือการ สมรสค่ะ ของชายกับชาย ดิฉันว่าดิฉันไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าคนเรามีหัวอกหัวใจเหมือนกัน มีทุกๆอย่างครบ สามสิบสอง ประการ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันขอค่ะ ขอเถอะค่ะ สิบนิ้วดิฉันค่ะ ขอ ขอให้ทุกท่านยอมรับในความเป็นเพศของพวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับสาวงามหมายเลขแปดค่ะน้องป๊อปค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ เชิญสาวงามหมายเลขถัดไปค่ะ ค่ะสาวงามหมายเลขห้าค่ะน้องใบหม่อนจับชุดคำถามค่ะ
ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ คุณคิดว่าอะไร สำคัญที่สุดในความเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่คุณเผชิญในทุกวันนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดในความเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่คุณเผชิญในทุกวันนี้
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับตัวน้องใบหม่อนเองคิดว่าความกล้าและความสามารถอย่างเช่นวันนี้น้องใบหม่อนรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับความกลัวของตัวเองแต่น้องใบหม่อนก็กล้าที่จะกล้าแสดงออกต่อหน้าผู้คนมากมายต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปายเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งนี้แหละค่ะทำให้ที่น้องใบหม่อนกล้าที่เผชิญออกมาอยู่ณจุดนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องใบหม่อนหมายเลขห้าด้วยนะครับ
เชิญสาวงามหมายเลขถัดไปค่ะสาวงามหมายเลขสิบเอ็ดค่ะน้องลูกแก้วจะได้ทำการจับชุดคำถามค่ะ
ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆคำถามมีอยู่ว่า คุณจะนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอปายอย่างไร อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอปายอย่างไร
ค่ะ สิ่งแรกนะคะที่น้องลูกแก้วนะคะจะนำเสนอนะคะก็คือประเพณีและวัฒนธรรมของอำเภอปายแล้วนี่ค่ะเพราะว่าเป็นประเพณีที่โดดเด่นแล้วก็รักษามาตั้งแต่ โบราณนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะเราก็ควรที่จะอนุรักษ์และรักษาไว้สืบต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขสิบเอ็ดค่ะน้องลูกแก้วค่ะ และสาวงามหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะน้องแฮปปี้ค่ะได้ทำการจับชุดคำถามค่ะ
หายใจเข้าลึกๆและตั้งใจฟังคำถามนะครับ คำถามมีอยู่ว่า ถ้ามีคนเรียกคุณว่ากระเทยแล้วคุณจะมีวิธีการตอบโต้คนคนนั้นอย่างไร อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีคนเรียกคุณว่ากระเทยแล้วคุณจะมีวิธีการตอบโต้คนคนนั้นอย่างไร
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ดีมากๆ นานาจิตตังนะคะ ต่างคนก็ต่างความคิด เหรียญยังมีสองด้าน แล้วความคิดของคนล่ะทำไมจะทำไมจะไม่เหมือนกันทำไมจะเหมือนกัน สำหรับน้องแฮปปี้นะคะ น้องแฮปปี้เลือกที่จะไม่ใส่ใจค่ะ เพราะว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่เพศ เราควรมองไปที่ความสามารถ ความดี นี่แหละค่ะคุณค่าของคน สุดท้ายนี้นะคะ คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยสันธาน ใช่บ้านโต ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแฮปปี้หมายเลขสิบสองด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้สาวงามทั้งห้าท่านก็ได้ตอบคำถามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็กำลังลงคะแนนอยู่นะคะเชิญนางงามทั้งห้าท่านเลยนะคะ ค่ะ ในลำดับนี้นะคะฉันใครขอเรียนเชิญค่ะ คุณอังคณากาวินะคะ ท่านรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอปายนะคะ ได้เป็นเกียรตินะคะ มอบรางวัลนะคะ รองชนะเลิศอันดับ สี่ ของการประกวด Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
คนสุดท้าย รองชนะเลิศ อันดับสี่ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สิบ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสิบด้วยนะคะ น้องอูลี่ค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ รองชนะเลิศอันดับสี่ค่ะ นะคะ ในที่นี้ก็ได้รับนะคะเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท พร้อมสายสะพายค่ะ และ gift voucher นะคะ ค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะ คุณจงรัก ทองโยงนะคะ หัวหน้าการตลาด Memory Clinic ค่ะ สาวงาม ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องป๊อปค่ะ หมายเลขแปด นะคะ ค่ะในลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณสุทัศน์ปะมาค่ะท่านประธานกรรมการตำรวจนะคะสถานีตำรวจปายนะคะได้เป็นเกียรติค่ะมอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับสามให้แก่สาวงามหมายเลขแปดด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะก็เป็นเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทนะคะพร้อมถ้วยและสายสะพายค่ะและมี gift voucher นะคะจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวเรียนเชิญคุณชวนัทรัตนปทุมค่ะรองผู้จัดการ The Memory Clinic นะคะร่วมมอบ gift voucher นะคะให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามของเราด้วยค่ะขอ ยินดีกับสาวมาลุ้นกันค่ะว่าใครจะได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายและตำแหน่ง The Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้ค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขสิบเอ็ดน้องลูกแก้ว
ขอแสดงความยินดีกับน้องลูกแก้วด้วยนะคะ ในลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณชิสาพานพลค่ะท่านข้าราชการบำนาญนะคะและท่านก็เป็นประธานกรรมการการตัดสินการแข่งขัน Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะเป็นเกียรติมอบรางวัลนะคะให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะก็ได้รับรางวัลนะคะ สามพัน บาทนะคะพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายไปด้วยค่ะ รักทองโยงค่ะหัวหน้าการตลาด The Memory Clinic นะคะได้เป็นเกียรติค่ะมอบ Gift Voucher ให้กับสาวงามนะคะผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ เหลือสาวงามสองท่านสุดท้ายแล้วขอเรียนเชิญเจ จับมือกันด้านหน้าเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ เป็นสาวงามหมายเลข ห้า และสาวงามหมายเลข สิบสอง ค่ะ ว้าวกับตำแหน่ง Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้
รางวัลชนะเลิศ Miss Queen of Pai ปีนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบสอง
แสดงความยินดีกับหมายเลข สิบสอง ค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ Miss Queen of Pai ชนันชิดาโรจน์ปิยโสพล หรือว่าน้องแฮปปี้ค่ะ
สาวจากอำเภอขุนยวมนะครับก็สามารถคว้ารางวัลในค่ำคืนนี้ไปนะครับ
ค่ะ ในลำดับนี้นะคะก็จะขอมอบนะคะ รางวัลพร้อมสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวขอผู้ที่ชนะเลิศ ลงมาแป๊บหนึ่งนะคะอ่าลำดับนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านพ่อกำนันประยูนปิมปานะคะ ท่านพ่อกำนันจากตำบลแม่ฮีนะคะ ได้เป็นเกียรตินะคะ มอบรางวัลนะคะ พร้อมสายสะพายให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาท ถ้วยรางวัลพร้อมสายสะพายค่ะค่ะ และในลำดับนี้นะคะเลยค่ะ สาวงามของเรา สาวงามในจังหวัด Maehongson ของเราทั้งสวยและมากความสามารถจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับปีหน้ากลับมาแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ และเชิญนะคะ ผู้ที่จะได้รับนะคะ มงกุฎและรางวัลพร้อมสายสะพายนะคะ พร้อมกับตำแหน่ง Miss Queen of Pai นะคะ ได้แก่หมายเลข สิบสอ ง
น้องแฮปปี้นะครับ
ค่ะในลำดับนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอปายนะคะท่านอเนกปันทยมนะคะได้เป็นเกียรติค่ะมอบนะคะ ถ้วยรางวัลนะคะมงกุฎพร้อมสายสะพายนะคะให้ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Queen of Pai ในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะซึ่งหมายเลขสิบสองนะคะน้องแฮปปี้นะคะก็ส่งเข้าประกวดนะคะโดยท่านปลัดอรไทยกาวินะคะท่านปลัดจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฮีนั่นเองค่ะ ค่ะ เหมือนสายน้ำของสายน้ำปายเลยนะคะ
ใช่
ทิ้งดิฉันนะอยู่คนเดียวค่ะดิฉันเหงา ค่ะอ่ามงกุฎพร้อมสายสะพายถ้วยรางวัลค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะก็จะมี Gift Voucher นะคะจาก The Memory Clinic เช่นเดียวกันนะคะ ก็ ขอเรียนเชิญท่าน ท่านนายอำเภอนะคะได้มอบ Gift Voucher นะคะ จาก The Memory Clinic นะคะ จำนวน ห้าพัน บาทนะคะให้กับสาวงามด้วยค่ะ วิวันนะค่ะท่านผู้จัดการจาก The Memory Clinic นะคะร่วมมอบ Gift Voucher นะคะร่วมกับท่านนายอำเภอนะคะให้กับสาวงามที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ โอ้โหนะคะสวยงามจริงๆค่ะ